ครับสวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนๆคลิปนี้มาดู หลักสิบล่างเพิ่มเติมอีกทีนึงนะเพื่อนนะ หลักสิบล่างเก่าแล้วก็ เด่นล่างเก่าสองสูตร งวดที่ผ่านมาก็เข้าตรงนั้นเพื่อนนะเข้าตรงหลักสิบ ล่างก็เข้าเด่นล่างแล้วก็เข้าเด่นล่างสองสูตรที่ผมถ่ายไปงวดที่ผ่านมาเข้าเข้า งวดนี้ตามตามต่ออีกทีหนึ่งนั้นเพื่อนนะ อีกไม่กี่วันแล้วเพื่อนเหลืออีก วันนี้ก็วันเสาร์วันนี้วันเสาร์ทั้งวันพรุ่งนี้ก็ วันนี้วันศุกร์ทั้งวันพรุ่งนี้วันเสาร์อีกทั้งวันแล้วก็วันอาทิตย์อีกทั้งวันอีกนั่นเพื่อนนะแล้วก็วันจันทร์เราก็ ใครดวงดีก็ได้นั่นเพื่อนนะใครดวงไม่ดี เห็นเลขไปก็เลขไม่สวยไม่อะไรไม่ชอบก็อาจจะไม่ถูกก็เป็นไปได้นั่นเพื่อนนะ เพราะว่าบางที เราก็ดู หลายๆเจ้าดูหลายๆสำนักเสร็จแล้วเลยเจ็บตัวนั้นไม่ชอบตัวนี้ไม่ชอบเสร็จแล้วมันก็ออกมาก็มี ถ้าคนไม่มีดวงก็ไม่ได้นั้นเพื่อนนะคนมีดวงก็จะว่าเออตัวนี้ก็ชอบ อ่าถ้าตัวนั้น ไม่ชอบอย่างนี้ก็มีบางทีก็ว่าเลขดับเลขอะไร อ่าก็มี เหมือนกับที่ผมส่งสองตัวบนให้ตำรวจพิการอยู่ที่ใต้นั้นเพื่อนนะ แกก็บอกงวดนั้นแกบอกว่าเลขหกดับสายใต้แกก็ไม่ซื้อ แกก็ไม่ซื้อ สองตัวบนตรงๆเม็ดเดียวอีกต่างหากก็ไม่ซื้อ งวดนั้น ผู้กำกับหนังทางน้องจอกเข้ามางวดแรกนั้นเพื่อนนะเข้ามากับผมแกถูกไป เม็ดเดียว สองตัวบนเม็ดเดียวนั้นเพื่อนนะแต่หลักร้อยไม่เข้างวดนั้นมันออกแปดหกเจ็ด แต่ก็ว่าตำรวจพิการอยู่ที่ใต้แกไม่ถูก ผมคุยกับทางทุ่งสง ผมก็พูดความจริง ส่งเลขให้ไม่ซื้อแกบอกว่าเลขดับสายใต้ คนขายหมูอยู่ที่ บางนาตราดเพื่อนคนที่ส่งเสียงมา โทรศัพท์แกเสียแกเอาไปซ่อม ซ่อมเสร็จแล้วพอมาดูโอ้โหสูตร อาจารย์ให้เลขมาตัวเดียวเม็ดเดียวไม่ได้ซื้อ แกก็เลยขอหมายเลขบัญชีมา อาจารย์ขอหมายเลขบัญชีหน่อยผมไม่ได้ซื้อผมส่ง ค่าสมุดปากกาดินสอให้อาจารย์แกก็โอนมาห้าร้อยแต่ตำรวจใต้ไม่ไม่ ไม่นี่นะผมก็ส่งเสียงไปให้เขานั้นเพื่อนนะส่งเสียงไปให้ตำรวจที่ใต้คนตำรวจพิการคนนั้น เขาก็ยังบอกว่าดีใจกับคนถูกหวยตัวเองส่งให้ไม่ซื้อไม่ชอบ แล้วก็ไม่ส่งค่าปากกาดินสอมาให้เรา ให้เลขไปตรงๆเม็ดเดียวก็ไม่ซื้อ มางวดตัดมาเขาก็ไปเอากับอีกสำนักหนึ่งแต่เขาก็ถูกก็ไม่รู้ว่าถูกเท่าไหร่แต่ก็ มีส่ง สลิปโอนเงินให้อีกสำนักหนึ่งมาให้ ทีของผมผมให้ตรงๆเม็ดเดียวไม่ซื้อผมก็เลย พูดตรงๆเลยผมบล็อกเลยเพื่อนๆไม่ต้องมาคุยกันเลยชาตินี้ ชาติหน้าถ้าเจอกันค่อยว่ากันชาตินี้ไม่ต้องคุยกันเลย อ้าวแค่นี้เพื่อนๆผมพูดความจริง ชาติหน้าค่อยมาเจอกันชาตินี้สำหรับชาตินี้พอแล้ว อ่ะ ก่อนเข้าดูแนวทางของเราเพื่อนๆอย่าลืมฝากช่องฝากคำเตือนครับคลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ผมพูดความจริงนั่นเพื่อนนะ ผมไม่ลืมเพราะผมเป็นคนจำ ผมจำตั้งแต่ผมเป็นเด็ก ยังผมยังไม่ขึ้นโรงเรียนเลยนะเพื่อนนะผมจำได้หมด คนไหนทำอะไรยังไง สามสูตรนั่นเพื่อนนะ สามสูตรเพราะมันมีคนใหม่ด้วยเอาลงไปหน่อยหนึ่งเดี๋ยวให้ดูลงมาดูแนวทางลงมาแต่นู่นก่อนนั้นเพื่อนนะ ว่าจะให้ดูตอนปลายเลยมันก็จะนี่ไป ทับอันนี้ไว้ก่อนต้องปิว เปิดพัดลม ไม่เห็นหมด สมุดมันไม่ใช่กระดาษ เอ สี่ หรอกเพื่อนสมุดธรรมดานี่แหละแต่มัน มันสามสูตร สามสูตรเห็นหมดแล้วเนี่ย ลงนิดนึง สูตรฝั่งซ้ายมือเป็นหลักสิบนั่นเพื่อนนะเอาไปตัดหลักสิบล่างที่ <coughs> ผมถ่ายเห็นเพื่อนไปก่อนหน้านั้นแล้ว หลักสิบเข้า มาหน่วยด้วย เลขเด่นอันนี้เลขเด่นนะเพื่อนนะเป็นเลขเด่นเด่นล่าง เก้าเข้าห้าเข้าเก้าเข้า อ่าอันนี้ก็เข้าอันนี้เข้าสองตัวแล้วแต่สูตรใดสูตรหนึ่งจะเข้าตัวสองตัวนั้นเพื่อนนะ สูตรนี้เป็นหลักสิบหลักสิบเข้า แล้วก็มาสองตัว มางวดถัดมาศูนย์มา ศูนย์มาศูนย์มา มางวดถัดมา หลักสิบเลขสามเข้า เด่นล่างเข้าสามเด่นล่างเข้าสาม ไม่มีสอง มีสูตรนี้มีสูตรหลักสิบนี้มามาสองตัว สูตรหลักสิบมาสองตัว อ่ะสูตรหลักสิบมาสองตัว มางวดถัดมา งวดถัดมา สิบเข้า สิบเข้าแปดมา <coughs> แปดมา แล้วก็ว่ามาสองตัว เด่นล่างเข้า เด่นล่างเข้าสองตัวมา อืม อ่ะ มางวดถัดมา หลักสิบล่างเข้าหก งวดนี้มาตัวเดียวมาหกตัวเดียว มาดูเด่นเด่นมาหก มาสองตัวมาหนึ่งตัวเลขสี่ตัวแต่ละสูตร เลขสี่ตัวแต่ละสูตรแล้วแต่สูตรใดจะมาสองตัวเลขเด่นเฉพาะเลขเด่น เข้า อ่ะมาดูงวดถัดมา หลักสิบ งวดไหนเนี่ยงวดนี้ผ่านไปยังเนี่ย อ่ะผ่านไปแล้วมางวดนี้ หลักสิบสอง มาสองตัวเลขเด่นเลขสองมาเลขสองมาเลขหนึ่งมามาครบ หลักสิบเข้า มาสองตัวเลขเด่นมาสองตัวเลขเด่นมาตัวเดียว แต่ละสูตรเข้าหมดทุกงวด <coughs> เลขสองมาหลักสิบ เลขสามมาหลักหน่วย เลขเด่นมาสิบเลขเด่นมาหน่วย เลขสี่ตัวเข้าทุกงวด หลักสิบมาห้า หลักหน่วยมาหนึ่ง เลขเด่นของเรามาสองตัว สูตรนี้มาตัวเดียว งวดนี้หลักสิบมาศูนย์มาห้า ศูนย์มาหลักหน่วย เลขเด่นมาสิบเลขเด่นมาสองตัว อ่ะมางวดถัดมา หลักสิบมา หลักหน่วยมา เลขเด่นมาห้าเลขเด่นมาสี่ มาทุกงวด มาดูหลักสิบงวดถัดมาสามมาหน่วยมาสอง เลขเด่นมาหลักสิบเลขเด่นมาหลักสิบ ไม่มาหน่วยสักสูตรเลยมาสิบอย่างเดียว มางวดถัดมา งวดถัดมา สามมาหกมา สามมาหกมา มางวดถัดมา แปดมาหลักสิบห้ามาหน่วย แปดมาแปดมา <coughs> หลักสิบมาหน่วยด้วย มางวดถัดมา งวดถัดมาได้ศูนย์ หกมาด้วย ศูนย์มาศูนย์มา หลักสิบได้หน่วยด้วย มางวดถัดมาแปดมา เจ็ดมาหน่วย เด่น เลขเด่นมา มาสิบมาหน่วยสองสูตรมาทุกสูตร มาดูงวดถัดมา สองมาสิบ สองศูนย์มาหน่วย เลขเด่นมาสองเลขเด่นมาศูนย์ มาทุกงวด อ่ะ อันนี้มาหน่วยอันนี้มาสิบ มาครบล่างมาสิบเออมาหน่วย อ่ะมาดูงวดถัดมาเก้ามาเก้ามาสิบ มาตัวเดียวไม่มีหน่วยอันนี้มาหน่วยอันนี้มาหน่วยมาสิบ งวดถัดมา สองมาสิบ หกมาหน่วย สองมาสิบหกมาหน่วย หกมาหน่วยเลขเด่นสองสูตรมาทุกงวด มางวดถัดมา เลขห้ามาสิบ เลขศูนย์มาหน่วย เลขเด่น มาหน่วย เลขเด่น มาหน่วยเลขเด่นมาสิบ หลักสิบเลขห้าเข้า อ่ะมาดูงวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมาออกอะไรจำไม่ได้ หกสาม เลขหก เลขสาม เลขหกมีไหมเลขหกมี เลขหก ตัวแรก เลขเด่น หกเลขเด่นหก มาหก หลักสิบ หกมา หน่วยมาด้วย มาดูงวดนี้ ถ้าเลขเด่นเป็นแบบนี้ หลักสิบที่ผมถ่ายเพื่อนไปได้เก้าได้ศูนย์ได้สาม เอามาส่วนเสร็จแล้วเก้าก็หาย สามก็ไม่มี เก้าศูนย์ สามหาย เหลือศูนย์ตัวเดียว หลักสิบ เหลือศูนย์ตัวเดียว เหลือศูนย์ตัวเดียวจะมาไหมเพื่อน เขียนตัวใหญ่ที่สุดเพื่อคนมองไม่เห็น หลักสิบได้ ได้ศูนย์ตัวเดียว หลักสิบได้ศูนย์ตัวเดียวเลขเด่นมีศูนย์เลขเด่นมีศูนย์ สูตร เดินยังไม่ผิดแล้วตัวไหนจะเป็นหลักหน่วยเห็นเพื่อน ตัวไหนจะมาเป็นหลักหน่วย หลักสิบเราได้ศูนย์ตัวเดียวจะมาไหม เก้าไม่มี เก้าไม่มี หลักสิบล่างเดินยาวสองปีกว่าสองปีเหลือเท่าไหร่ยาวยาว ก็ไม่มีก็เหลือตัวเดียว เหลือตัวเดียว เลขเด่นผม ผมถ่ายเห็นเพื่อนไปข้อมูลล่างสี่สูตรได้เลขศูนย์อยู่สี่สูตร มาบวกเด่นชุดนี้ไปอีกสองสูตร สี่ สี่บวกสองเป็นหก สี่บวกสองเป็นหกหกสูตร หกสูตรเพื่อนว่าจะมาไหม เมื่อสิบล่างแล้วได้ สิบล่างแล้วได้เลขศูนย์ เด่นล่างตัวนี้จะมากี่ตัวเพื่อนถ้าศูนย์มานี่ กลุ่มนี้จะมาด้วยไหม ในกลุ่มนี้จะมาด้วยไหม หรือหกจะมาหรือแปดจะมาหรือเก้าจะมา หรือสามจะมาหรือห้าจะมา <coughs> อ่ะ หลักหน่วยผมหลักหน่วยล่างนั้นเพื่อนนะหลักหน่วย หลักหน่วยบนผมถ่ายไว้ผมยังไม่โหลด มันได้สามตัวนั้นเพื่อนนะผมโหลดไปสองรอบแล้วล่ะ เดี๋ยวนี้มันใกล้จะ ใกล้จะได้ดูแล้วผมก็เลยเอาไว้ก่อน ก็เลยมาถ่ายอันนี้นั้นเพื่อนนะผมโหลดไปสองรอบแล้ว นี่ก็เลยยังไม่ได้ดูนั้นเพื่อนนะ ก็เลยนี่ไว้แล้วก็มาถ่ายหลักสิบล่าง ให้มันเหลือตัวเดียวหลักสิบล่างผมเหลือตัวเดียวเลขเด่นของผมสี่สูตรห้าสูตรหกสูตร เจ็ดสูตรแปดสูตร เก้าสูตรสิบสูตรผมได้เลขศูนย์ตัวเดียว ไม่รู้จะมาไม่มานั้นเพื่อนนะแต่ตามสูตรมันชนเยอะที่สุดเฉพาะเด่นล่าง ถ้ามาก็เห็นนั้นเพื่อนนะถ้าไม่มานี่ไม่เห็นแน่นอน ใครจะว่ายังไงแล้วแต่ ศูนย์เด่นอยู่ที่หลักสิบไม่รู้จะมาไม่มาถ้ามาเพื่อนๆจะได้เห็นพร้อมกันกับผมผมก็จะเห็นพร้อมกันเพื่อนนั้นเพื่อนนะ เลข เลขศูนย์มันเด่นที่หลักสิบตัวเดียว <coughs> อ่ะ คลิปนี้เท่านี้เพื่อน ถ้าสูตรนี้มาสองตัวอีกนะเพื่อนนะเพื่อนเล็งเห็นตัวไหน ถ้าสูตรหลักสิบล่าง ถ้าเกิดสูตรนี้มาอีก เพื่อนจะเล็งเล็งเห็นตัวไหนที่จะมาหลักสิบด้วย สูตรข้อมูลล่างที่ผมจับสองตัวล่างให้เพื่อนไปคลิปที่สอง คลิปที่สองหรือคลิปที่หนึ่งเพื่อน ผมจับให้ตรงหลักนั้นเพื่อนนะ ผมว่าเลขล่างงวดนี้ ไม่รู้ไม่รู้ว่าสูตรเราจะเข้าไม่เข้านั้นเพื่อนนะแน่นอนเลขล่างต้องออกมาแค่สองตัวหลักสิบกับหลักหน่วยแค่นั้นแล้วเพื่อน ผมทำสุดๆแล้วเพื่อน อ่ะคลิปนี้เท่านี้เพื่อน เลขล่างผมได้ชุดเดียวนั้นเพื่อนนะเด่นเด่นได้ชุดเดียว อ่ะ เดี๋ยวไม่กี่วันค่อยสรุปมันเพื่อน สรุปไว้เดี๋ยวมันจะ เหมือนอาหารเราเนี่ยนะเพื่อนต้องแช่ตู้เย็นถ้าไม่แช่ตู้เย็นมันก็จะเสียนั้นเพื่อนนะ กับกงกับข้าวเราก็ต้องเก็บแช่ตู้เย็นนั้นเพื่อนนะ โหลดไปไวเดี๋ยวมันจะ เสียบูดเน่าเรากินไปท้องเสียนั้นเพื่อนนะ อ่ะคลิปนี้เอาเท่านี้เพื่อนขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับสวัสดีครับ